ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ประสิทธิ์ คงทรัพย์นะครับจากโรงเรียนสิริภัจจ์การแพทย์แผนไทย ครับในวันนี้อาจารย์ก็จะมาบรรยายเรื่องของระบบฮอร์โมน นะซึ่งตอนนี้เป็นตอนที่2นะครับตอนที่1ก็พูดถึงฮอร์โมนที่มาจากต่อมใต้สมองส่วนหน้า ฮอร์โมนที่มาจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าก็จะมีอยู่5ชนิดนะครับอาจารย์ก็พูดถึงไป3ชนิดแล้วนะครับตอนนี้จะมาดูตัวที่4ก็คือ adeno นะครับ corticotrophic hormone adrenocorticotrophic hormone หรือย่อๆว่า ACTH ฮอร์โมนตัวนี้ก็มีหน้าที่สำคัญที่ทำหน้าที่ควบคุมนะครับควบคุม และกระตุ้นต่อมหมวกไตชั้นนอก ต่อมหมวกไตชั้นนอกเราเรียกว่า adrenal cortex adrenal cortex นี้ ไอ้ปกติไอ้ adrenal cortex เนี่ยก็จะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนพวกไฮโดรคอร์ติโซน นะครับอีกทีหนึ่ง นี้การทำงานของ ACTH ก็คือก็จะไปช่วยเพิ่มจำนวนและขนาดของการผลิต ของเซลล์ในต่อมหมวกไตนั่นเองนะอันนี้ก็เห็นว่า อันนี้เป็นภาพไตแล้วก็ ด้านบนของไตก็จะมีเหมือนมีคนสวมหมวกอยู่ตรงนี้เราเรียกหมวกต่อมหมวกไต ก็มีทั้งซ้ายทั้งขวา right adrenal gland และก็ left adrenal gland นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อไป นี่ฮอร์โมนตัวที่ 5 ที่มาจาก anterior pituitary gland ก็คือ lactogenic hormone หรือ luteotrophic hormone หรือ prolactin นะครับ prolactin อันนี้เป็นฮอร์โมนเกี่ยวกับเพศนะในเพศหญิงนะก็จะไปช่วยควบคุม การทำงานช่วยควบคุมให้ corpus luteum corpus luteum เนี่ยก็จะเป็น รังไข่ที่ เป็นเหมือนเป็นแผลเป็นที่ไข่หลุดออกจาก นะไข่ที่ตกไปแล้ว แล้วก็ corpus luteum นี้ก็จะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนโปรเจสเตอโรน นะฮะซึ่งเกิดขึ้นในระหว่างตั้งครรภ์ จากหน้าที่นี้เองก็จึงทางได้ชื่อว่าอาจจะได้ชื่ออีกชื่อว่า luteotropin นะฮะ luteotropin อีกหน้าที่หนึ่ง และอีกหน้าที่หนึ่งก็คือทำหน้าที่การกระตุ้นต่อมน้ำนมให้ทำงาน โดยขับน้ำนมออกมาภายหลังจากเด็กคลอด นะพอเด็กคลอดออกมาแม่ก็มีน้ำนมให้ก็เป็นผลมาจาก นะฮะฮอร์โมน นะครับ จากต่อมใต้สมองส่วนหน้าก็คือ luteotropin หรือโปรแลคตินตัวนี้นั่นเอง นะครับ ระดับฮอร์โมนนี้จะสูงในหญิงที่กำลังให้นมบุตรนะช่วงที่ให้นมบุตรเนี่ยน้ำนมก็จะมาก นะส่วนสำหรับผู้ชาย ฮอร์โมนตัวนี้ก็ยังไม่ทราบนะกลไกหรือ แน่ชัดว่าเขาทำอะไรนะครับ สรุปแล้วฮอร์โมนที่มาจากต่อมใต้สมองก็มีทั้งหมด5ชนิดนะครับ ต่อไปเรามาดูเรื่องต่อมใต้สมองส่วนหลัง นะต่อมใต้สมองส่วนหลังก็เรียกว่า posterior pituitary gland นะครับ นะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ neurohypophysis นั่นเอง neurohypophysis ต่อมใต้สมองส่วนหลังประกอบไปด้วยกลุ่มเซลล์ที่เรียกว่า pituitary cyte นะเป็นส่วนใหญ่เลย ซึ่งไม่ได้ทำหน้าที่ในการหลั่งฮอร์โมน นะเป็นเพียงโครงสร้าง ให้ประสาทและปลายประสาทมาเกาะอยู่ นะและปลายประสาทเหล่านี้ก็จะทำหน้าที่หลั่งฮอร์โมน2ชนิดนะคือฮอร์โมนเนี่ยถูกหลั่งจาก ปลายประสาท นะครับ ซึ่งเราเรียก ตัวนี้ว่า pituitrin ซึ่งทำหน้าที่ควบคุมระดับความสมดุลของ น้ำในร่างกายและควบคุมความร้อนหนาว นะฮอร์โมน2ชนิดที่เรียกรวมกันว่า pituitrin เนี่ยนะครับก็คือตัวที่1ก็คือ anti diuretic hormone นะ anti แปลว่าต้าน นะครับเกี่ยวกับ diuretic ก็คือการขับปัสสาวะ ส่วนตัวที่2คือออกซิโตซินหรือไพโตซิน นะครับมี anti diuretic diuretic แล้วก็ออกซิโตซินนะครับ อันนี้มาดูฮอร์โมนแต่ละตัว ฮอร์โมน anti diuretic hormone นี้ก็คือ ADH หรืออาจจะเรียกว่า vasopressin หรือ pitressin ก็ได้ ฮอร์โมนตัว vasopressin ตัวนี้ออกฤทธิ์อยู่2อย่างคือ อันที่1คือออกฤทธิ์โดยตรงกับการทำงานของไต คือกระตุ้นให้ tubular cell ที่อยู่ในไตนั้นดูดซึมน้ำกลับเข้าสู่กระแสเลือดดูไว้ดีนะครับ เวโซเพรสซินเนี่ยทำหน้าที่ทำให้น้ำดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด น้ำจึงถูกดูดกลับไปในร่างกาย ได้มาก ก็มีผลทำให้ปัสสาวะนั้นน้อยลง เพราะถ้าไม่มีเวโซเพรสซินแล้วน้ำก็จะไม่ถูกดูดกลับก็จะทำให้ปัสสาวะออกมามาก นะครับถ้าร่างกายขาดฮอร์โมนนี้ก็จะทำให้เกิดโรคเบาจืดก็คือเราปัสสาวะจำนวนมากนะน้ำไม่ถูกดูดกลับนะ น้ำมากนะสาร ต่างๆที่อยู่ในปัสสาวะน้อยก็เลยเรียกเบาจืด นะก็คือการถ่ายปัสสาวะมากที่เรียกว่า polyuria นะฮะการขับปัสสาวะมากไปเรียกว่า polyuria บางคนอาจจะถึง 5-30 ลิตรต่อวัน นี่พอเราถ่ายน้ำปัสสาวะหรือขับปัสสาวะออกมากๆก็จะทำให้กระหายน้ำและดื่มน้ำมากตามด้วย ถูกไหมฮะ ก็คือการขาดเวโซเพรสซินถ้ามีเวโซเพรสซินก็ทำให้ดูดน้ำกลับปัสสาวะก็น้อยลง ส่วนการออกฤทธิ์อันที่2ก็คือออกฤทธิ์ที่หลอดเลือด มีผลทำให้เกิด constriction คือการหดตัวของหลอดเลือด นะครับและก็มีผลทำให้เกิดการเพิ่มความดัน blood pressure ได้ งั้นแต่ถ้าเราตัด posterior pituitary gland ออก การขาด ไพเทซินนี้ก็จะไม่ทำให้ความดันลดลง นะฮะ ถ้าตัดออกก็จะไม่ทำให้ความดันลดลง อันนี้ก็เป็นผลของฮอร์โมน ไวโซเพรสซินหรือ antidiuretic hormone นะครับ ซึ่งเป็นฮอร์โมนที่มาจาก ต่อมใต้สมองส่วนหลังนะครับ ตอนนี้ฮอร์โมนที่มาจากต่อมใต้สมองส่วนหลังตัวที่ 2 ก็คือออกซิโตซินหรือไพโตซิน นะตัวนี้เป็นฮอร์โมนที่ออกฤทธิ์อย่างมากที่มดลูกเลย ช่วยทำให้กล้ามเนื้อมดลูกนั้นบีบตัว และยังกระตุ้นการหลั่งของน้ำนมอีกด้วยก็คือไปช่วยโปรแลคติน ฮอร์โมนชนิดนี้จะถูกขับออกมาในระยะหนึ่งๆของการตั้งครรภ์ โดยเฉพาะระยะคลอดและระยะให้นมบุตร นะครับระยะคลอด นะก็ทำงานร่วมกับไวโซเพรสซิน นะออกซิโตซินตัวนี้นะครับ นี่ก็เป็น ของภาพของ posterior pituitary gland เห็นว่ามีเซลล์ประสาทจากส่วนบนนั้นส่งมานะครับแล้วกระตุ้น หลั่งลงมาอันนี้เป็น posterior lobe นะ ซึ่งก็เป็นตัว มี glandula ซึ่งบรรจุฮอร์โมนอยู่ ฮอร์โมนที่หลั่งมาก็คือออกซิโตซินหรือ นะครับแล้วก็โปรแลคติน อันนี้ก็มีผลที่ทำให้ ช่วงที่ให้นมบุตร ก็ฮอร์โมนเวโซเพรสซินกับ โปรแลคตินตัวนี้หรือออกซิโตซินก็มีผลกระตุ้นทำให้น้ำนมหลั่งออกมาด้วยนะครับ หน้าที่ของฮอร์โมนนี้คือช่วยทำให้น้ำนมนั้นๆปล่อยออกจากถุงเก็บที่เรียกว่าอัลวีโอไล ให้เข้าสู่ในท่อ นะไปช่วยทำให้น้ำนมนั้นปลดปล่อยออกมา เพื่อที่ทารกจะได้ดูด นะจะได้ดูดไปได้โดยมีกลไกการทำงาน นะอย่างนี้คือเมื่อมีการดูดนม จะต้องมีการกระตุ้นก่อนนะครับมีการดูดนมหัวนมจะถูกกระตุ้นแล้วส่งพลังประสาทไปยังสมองส่วนที่เรียกว่าไฮโปทาลามัสส่วนหน้า ทำให้ออกซิโตซินนั้น นะครับหลั่งออกมา ออกซิโตซินหลั่งมาฮอร์โมนนี้ก็จะถูกนำไปสู่กระแสเลือดและเข้าสู่กล้ามเนื้อบริเวณเต้านม เพื่อให้มีการบีบไล่น้ำนมออกมาจากถุงเก็บ ดังนั้นเมื่อทารกดูดนม น้ำนมก็จะไหลออกมามากกลไกนี้เรียกว่า milk ejection reflex นะครับจำให้ดีนะครับก็คือต้องมีกลไกต้องมีการกระตุ้นโดยการดูดซะก่อนนะครับ milk ejection effect สำหรับในผู้ชายออกซิโตซินนั้นจะช่วยในการหลั่งซีเมนต์ นะฮะซีเมนต์ก็คือน้ำอสุจินั่นเอง ขณะเดียวกันออกซิโตซินในเพศหญิงก็จะออกฤทธิ์ช่วยในการเคลื่อน นะครับเคลื่อนตัวของสเปอร์มาโตโซมนะตัวมาโตซัว ก็คือตัว อสุจินั่นเองในมดลูกด้วยช่วยในการทำให้เกิดการผสมกับไข่หรือโอวุม นะในเพศชายก็คือกระตุ้นให้ มีการหลั่งซีเมนต์ส่วนในเพศหญิงก็ช่วยให้ตัวสเปิร์มที่เข้าไปสู่ ในช่องคลอดแล้วมีการเคลื่อนที่เข้าไปในมดลูกได้สะดวกขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น อิทธิพลของฮอร์โมนออกซิโตซินนะครับ ออกซิโตซิน ก็เป็นบางทีเขาก็เรียกเป็นฮอร์โมนแห่งความรักนะฮอร์โมนแห่งความรักนะครับ ออกซิโตซิน is the love hormone อันนี้ก็เป็นฮอร์โมนแห่งความรักนะฮะก็เป็น ตอนนี้มาดูต่อมที่2ของต่อมที่เกี่ยวกับ endocrine gland หรือต่อม ไร้ท่อตัวที่2คือต่อมไทรอยด์ ที่เรียกว่า thyroid gland ต่อมไทรอยด์เป็นต่อมไร้ท่อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายนะครับเพราะสามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าจากมองด้วยน้ำหนักเฉลี่ยอยู่ที่25 กรัม มีอยู่เป็นคู่ ประกอบไปด้วยกลีบขวาและกลีบซ้าย อยู่ตรงหน้าหลอดลมนะฮะเคลียร์ของเรา บริเวณที่ต่ำกว่ากล่องเสียง นะคืออยู่ทางด้านหน้า และด้านข้างของหลอดลมคอ ไทรอยด์ทั้งสองก้อนจะเชื่อมต่อกันทางด้านหน้า นะต่อรอยเชื่อมตัวนี้เราเรียกว่า isthmus นะครับ isthmus ภายในก็ประกอบไปด้วย follicle บุไปด้วย epithelium พวกเนื้อเยื่อนะครับพวกนี้จำนวนมากมายที่มีขนาดแตกต่างกัน ภายใน follicle ก็เป็นน้ำใสๆ ซึ่งจะมีลักษณะเป็นคอลลอยด์บรรจุอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูภาพกัน อันนี้ก็เป็นเห็นไหมฮะ right thyroid gland กับ left thyroid นะก็จะมาเชื่อมอยู่ทางหลอดคอด้านหน้า แล้วก็มาเชื่อมกันตรงรอยเชื่อมตัวนี้เราเรียก isthmus นั่นเองนะครับ isthmus นะครับ ส่วนประกอบของคอลอยด์นั้นก็จะเป็นโปรตีนโดยเฉพาะเป็น thyroglobulin ซึ่งเป็นไกลโคโปรตีน follicle นะเป็นสารประกอบไปด้วย ไกลโคโปรตีนก็คือทั้ง โปรตีนและคาร์โบไฮเดรต นะ ซึ่งตัวนี้ก็จะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนนะไอเซลล์ตัวเนี้ย ประกอบไปด้วย thyroglobulin หรือซึ่งเป็น ตัว follicle glycoprotein follicle เนี่ยก็จะทำหน้าที่สร้างฮอร์โมนขึ้น เพื่อเก็บไว้ใน follicle นะครับในรูปของ thyroglobulin เมื่อร่างกายต้องการ ไทรอกซินหรือ ไทโรโกลบูลินก็จะสลายตัวเป็นโมเลกุล หมายว่า คือฮอร์โมนตัวนี้ตัวที่ทำงานคือไทรอกซินแต่ก่อนที่จะเป็นไทรอกซินมันเป็นไทโรโกลบูลินก่อน นะเมื่อร่างกายต้องการไทรอกซินไอ้ไทโรโกลบูลินตัวนี้ก็สลายตัวออกเป็นโมเลกุลเล็กๆแล้วก็จะผ่านเนื้อเยื่อของ follicle ออกมาเข้าสู่กระแสเลือด ไปผสมกับแอลบูมินและกลอบูลิน สารแอลบูมินและกลอบูลินและกลายเป็นฮอร์โมนไทรอกซินนั่นเอง คือไทรอกซินเนี่ยเกิดจากไทโรโกลบูลินนะซึ่งมาผสม รวมกับแอลบูมินและกลอบูลินกลายเป็นไทรอกซิน นะครับ แล้วฮอร์โมนนี้ก็จะหลั่งออกมาจากต่อมไทรอยด์มากที่สุดนอกจากนี้ก็จะมีฮอร์โมนอื่นเช่นไตร นะครับ ไทรไอโดไทโรมีนหรือ T3 และก็ไทโรแคลซิโทนิน นะครับ มีหลั่งฮอร์โมนตัวอื่นมาเพิ่มด้วย <coughs> อันนี้เป็น thyroid system นะครับไฮโปทาลามัส นะก็ถูกกระตุ้น เป็นตัว แล้วก็มาที่ anterior อันนี้เป็น anterior pituitary gland นะครับ ก็จะหลั่ง thyrotropin releasing hormone TRH นะมากระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์นั้นทำงาน นะครับ ต่อมไทรอยด์ทำงานก็จะสร้างฮอร์โมนไทรอกซิน นะ แล้วอันนี้ก็จะมีถ้าฮอร์โมนไทรอกซิน นะไทรอกซินมีน้อย ก็จะมี negative feedback ไปกระตุ้น ให้ anterior pituitary gland นั้น หลั่งฮอร์โมนมามากขึ้นเพื่อมากระตุ้นให้ทำงานมากขึ้นด้วย เราเรียก ปฏิกิริยาตัวนี้ว่า negative feedback ด้วยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีเห็นไหม thyroid stimulating hormone มากระตุ้นต่อมไทรอยด์ นะครับ ก่อนที่จะ ไฮโปทาลามัสก็จะหลั่ง thyrotropin releasing hormone มากระตุ้นที่ anterior pituitary gland ก่อนเห็นไหมจะมีการกระตุ้นการทำงานเป็นช่วงๆนะครับ ฮอร์โมนไทรอกซินนี้มีผลต่อการเผาผลาญอาหารก็คือเมตาบอลิซึมของร่างกาย ต่อมไทรอยด์จะสร้างไทรอกซิน ได้ต้องอาศัยไอโอดีนเป็นวัตถุดิบด้วย นะครับโดยที่ต่อมไทรอยด์ก็จะมีความสามารถในการจับ และทำให้ไอโอดีนเข้มข้นได้มากเป็นพิเศษ สารไอโอดีนนี้จะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายโดยรวดเร็ว จากทางเดินอาหารส่วนต้น และก็ถูกต่อมไทรอยด์นั้นจับไว้ในการสังเคราะห์ให้เป็นฮอร์โมนไทรอกซิน ที่เหลือก็จะถูกขับออกมากับปัสสาวะ นะครับ ไทรอยด์นี้ก็จะจับไอโอดีนซึ่งเป็นสารตั้งต้นที่จะทำให้เกิดไทรอกซิน ความต้องการของไอโอดีนแตกต่างกันไปตามของบุคคล โดยเฉลี่ยแล้วประมาณ 70 มิลลิกรัมต่อวันนะครับ 70 มิลลิกรัมต่อวัน นั้นไอโอดีนก็อยู่ในเกลือที่มีไอโอดีน นะ อวัยวะอื่นๆในร่างกายก็จะพบไอโอดีนได้ในความเข้มข้นสูงได้ เราก็เจอที่ต่อมน้ำลาย gastric juice และก็น้ำนมนะครับก็จะมีไอโอดีนที่มาอยู่ในบริเวณนั้นได้ด้วยนะครับ ทีนี้หน้าที่ของฮอร์โมนไทรอกซิน ตัวนี้จะทำหน้าที่ควบคุมอัตราการเผาผลาญอาหารหรือเมตาบอลิซึม และกระบวนการออกซิเดชันภายในเซลล์ ทำให้เกิดการเผาผลาญอาหารให้เป็นไปตามความต้องการของร่างกาย นะครับไทรอกซิน แล้วก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับการเจริญเติบโตของร่างกายทั่วไป ตามปกติแล้ว การเจริญเติบโตของอวัยวะต่างๆ เช่นกระดูกสมอง หรือแม้แต่ระบบประสาท ในเด็กเล็กที่เซลล์ประสาทและเซลล์เนื้อเยื่อในสมองยังไม่เจริญเติบโตเต็มที่ ถ้าขาดฮอร์โมนตัวนี้หรือไทรอกซินตัวนี้การเจริญเติบโตของสมองก็จะหยุดชะงัก ทำให้สมองเสื่อม ทำให้สมองเสื่อม ส่วนผู้ใหญ่ที่สมองและระบบประสาทเจริญเติบโตเต็มที่แล้วเซลล์สมองไม่มีการแบ่งตัวเพิ่มจำนวนขึ้นอีก แต่จะมีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าทำให้การรับรู้และการสั่งงานของระบบประสาทช้าลง นะครับไม่ใช่ว่าไอโอดีนเนี่ยสำคัญในเด็ก เนี่ยทำให้การเจริญเติบโตไม่เต็มที่นะ ก็คือ เด็กก็จะเป็นโรค หรืออะไรเงี้ยหรือเป็นโรคทางสมองการพัฒนาการไม่ดี นะครับแต่ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ทำให้ระบบการรับรู้การสั่งงานช้าลงได้ด้วย งั้นไอโอดีนก็มีผลในการสร้างฮอร์โมนไทรอกซินถ้าไทรอกซินมี นะไม่เพียงพอก็จะทำให้เกิด ระบบประสาทการทำงานช้าลงในผู้ใหญ่ได้ด้วยหรือเด็กก็การพัฒนาของสมองนั้นได้ไม่เต็มที่เจริญเติบโตก็หยุดชะงักนะครับ ฮอร์โมนไทรอกซินนี้ก็ยังช่วยในการแลกเปลี่ยนน้ำเกลือแร่หรือพวกอิเล็กโทรไลต์ นะต่างๆให้เป็นปกติ แล้วก็ยังทำหน้าที่สำคัญในการเปลี่ยนกรดอะมิโนให้เป็นกลูโคสด้วย นะกรดอะมิโนนี่เป็นโปรตีนนะฮะให้เปลี่ยนเป็นกลูโคส แล้วก็ควบคุมจำนวน fatty acid คอเลสเตอรอล ฟอสฟอริปิดในพลาสมา เพราะตัวนี้เป็นตัวเผาผลาญไงครับมันก็เลยควบคุม นะฮะ fatty acid คอเลสเตอรอลได้ด้วย งั้นถ้าเราขาดฮอร์โมนไทรอกซินก็จะทำให้ นะมีไขมันสะสมคอเลสเตอรอลสะสมได้นะครับ โอเคนะครับอันนี้ก็เป็นฮอร์โมนไทรอกซินที่มาจากต่อมไทรอยด์ ความผิดปกติของต่อมไทรอยด์สามารถแบ่งออกเป็น 3 ชนิดคือ อันที่ 1 คือ goiter โรค goiter อันที่ 2 hypothyroidism อันที่ 3 คือ hyper นะครับ hyperthyroidism มี hypo ก็แปลว่าต่ำ hyper แปลว่าสูง นะแล้ว goiter แต่นี้มาดูโรค goiter กัน goiter เป็นลักษณะของต่อมไทรอยด์ที่มีขนาดโตมากกว่าปกติหรือ enlargement นะต่อมไทรอยด์มันขนาดใหญ่โต เหมือนเรียกคอพอกนั่นเอง ก็จะสังเกตว่าคอโต มีอาการ กดและ มีอาการ การกลืนและการหายใจนะมันก็จะไปกดการกลืนและการหายใจ ทำให้หายใจและการกลืนไม่สะดวกพบมากในภาคเหนือของประเทศไทย เกิดจากการขาดธาตุไอโอดีนในน้ำและอาหารนั่นเอง เมื่อขาดธาตุไอโอดีนก็จะทำให้เกิด การที่ไทรอกซินนั้น ไทรอกซิน ออกมาทำให้ มันมีการ ปกติแล้วการไอโอดีนเนี่ยจะเป็นตัวเป็นสารตั้งต้นในการสร้างไทรอกซินถูกไหมฮะ นี่เมื่อมันขาดปั๊บ TSH ก็จะหลั่ง ออกมาอันนี้เป็น thyroid stimulating hormone ที่หลั่งออกมาจากต่อมใต้สมองส่วนหน้าเนี่ย ก็จะกระตุ้นให้ไทรอยด์ทำงานมากขึ้นเมื่อไทรอยด์ทำงานมากขึ้นต่อมไทรอยด์ก็เลยโตขึ้นนั่นเอง สาเหตุเพราะขาด นะ ฮอร์โมนก็เลยหลั่งออกมามาก ก็กลายเป็นว่าทำให้ต่อมไทรอยด์นั้นโตหรือเป็นคอพอก นะครับ อันนี้ คอหอยพอกนั่นเองที่เรารู้จักกัน อันนี้เกิดจากการขาดไอโอดีน ส่วน นะฮะโรค hypothyroidism อันนี้เป็นโรคที่เกิดจากไทรอยด์ท็อกซินถูกขับออกมาจากต่อมไทรอยด์น้อยกว่าปกติ อันนี้ถูกขับมาน้อยกว่าปกติทำให้อัตราการเผาผลาญเซลล์ในต่างลดลง ครึ่งหนึ่งของการเผาผลาญอาหารปกติ ถ้าเป็นเด็กตั้งแต่ 6 เดือนขึ้นไป เราก็เรียกโรคนี้ว่า Cretinism ก็จะมีอาการทางสมอง หูหนวกเจริญเติบโตช้าพัฒนาการต่างๆ เช่นการนั่งยืนเดินพูดไม่เป็นไปตามวัย หรือก็เรียกว่า mental retardation นั่นเอง นะ Cretinism นะครับตัวนี้เกิดจาก hypothyroidism ก็คือ ไทรอยด์ถูกขับออกมาน้อย นะก็จะแค่แก่นนะครับ นะถึงจะหน้าอายุมากแต่ก็ร่างก็แค่แก่นนะครับ เป็นโรค Cretinism นะครับ เพราะให้มี hypothyroidism การหลั่งฮอร์โมนไทรอยด์น้อยกว่าปกตินะครับ สติปัญญาก็เสื่อม เสื่องซึม โครงกระดูกเล็กร่างกายเตี้ยแคระลิ้นโต ผิวหนังหนาและแห้ง ขาดการตึงตัวของหรือโทนของกล้ามเนื้อ ความดันโลหิตต่ำ หัวใจเต้นช้า ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็เรียกว่า myxedema นะครับ myxedema นะครับซึ่งจะมีอาการเฉื่อยชาทางสมอง อ่อนเพลีย ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อพูดและเคลื่อนไหวช้า ผิวหนังหยาบแห้งไม่มีขน สติปัญญาทึบความคิดอ่านช้า ความดันโลหิตต่ำ นะครับปวดศีรษะ อุณหภูมิของร่างกายก็ต่ำกว่าปกติ นะครับอันนี้ก็เป็นผลจากการขาดฮอร์โมน นะครับฮอร์โมน ไทรอกซิน นะเป็น hypotonia decrease muscle tone ก็คือกำลังกล้ามเนื้อนะโทนของกล้ามเนื้อก็ คือกล้ามเนื้อเราเนี่ยจะต้องมีโทนคือการเกร็งตัวอยู่ในระดับหนึ่งก่อน ตรงนี้ไม่มีแล้วก็เลยทำให้อ่อนไม่สามารถเกร็งคอพอปล่อยมาก็เลยคอตกพอจะยกมันก็คอหงาย อันนี้นะครับกล้ามเนื้อไม่มีเรี่ยวมีแรง อันนี้ก็ขาดไอโอดีนก็ goiter อันนี้คอพอกอันนี้เป็น นะ cretinism นะ cretinism ที่เราว่าไปแล้ว ขาดฮอร์โมนไทรอยด์ ฮอร์โมนจากไทฮอร์โมนไทรอกซินจากต่อมไทรอยด์นั่นเอง อันนี้ก็เป็นกลุ่มอาการ cretinism นะ cretinism นะ มีลิ้นโตนะใหญ่ protruding constipation อาจจะมีเรื่องของท้องผูกบ่อย แล้วก็จะมีเรื่องของตับ เรื่องของ jaundice ก็คือ ดีซ่าน นะครับแล้วก็มีโครงสร้างร่างกายที่เตี้ย นะฮะ floppy infant ก็คือเป็นเด็ก คืออ่อนปวกเปียกนะครับเป็นหมดนะครับ ทีนี้มาดูความผิดปกติของต่อมไทรอยด์ตัวที่ 3 คือ hyperthyroidism hyperthyroidism ก็คือปริมาณของไทรอยด์มากกว่าปกติ หรือเรียกอย่างว่าไทรอยด์เป็นพิษที่เรารู้จักกัน ต่อมไทรอยด์เป็นพิษ เป็นโรคที่เกิดจากต่อมไทรอยด์นั้นขับ ฮอร์โมนไทรอกซินออกมามากเกินไปนะมากเกินไปก็มีปัญหา ทำให้ผู้ที่มีอัตราการเผาผลาญสูง นะสูงมากกว่าอาจจะมากถึง2เท่า นั้นการที่ไทรอกซินมีมากก็จะมีผลทำให้เกิด ลักษณะโรคออกมา ก็คือ exophthalmic goiter อันที่ 1 exophthalmic goiter เป็นลักษณะคอพอก เป็นลักษณะคอหอยพอก นะทีนี้เป็นพิษ เนื่องจากระบบการควบคุมของต่อมไทรอยด์ก็คือ adenohypophysis ผิดปกติ นะก็คือตัวนี้ก็คือต่อมใต้สมองส่วนหน้านั้น นะควบที่ตัวที่จะส่งฮอร์โมนมากระตุ้นต่อมไทรอยด์นั้นผิดปกติ ต่อมไทรอยด์ก็เลยขับไทรอกซินออกมามาก ทำให้เกิดอาการหลายอย่าง เช่นใจสั่น เหงื่อออกมาก ชีพจรเต้นเร็ว ตกใจง่าย นอนไม่หลับ กินจุแต่น้ำหนักลด นะ คือพวกนี้คือไฟธาตุสูงนั่นเอง อาจมีท้องเสีย อ่อนเพลีย และอาการที่สำคัญก็คือลักษณะตาจะโปนและถลนออกมา เห็นตาขาวมากกว่าปกติ นะครับ อาจจะเป็นข้างเดียวหรือสองข้างก็ได้ แล้วก็หนังตาจะค่อนข้างบวม นะอันนี้เป็นไทรอยด์เป็นพิษ นะที่เรียกว่า exophthalmic goiter นั่นเอง อันนี้ก็มาดูลักษณะ exophthalmic goiter ก็คือ overactive thyroid gland มีการทำงานของไทรอยด์มากกว่าปกติ แต่ก็เกิดจากตัวต่อมใต้สมองส่วนหน้านั้นผิดปกติด้วย นะครับ จะเห็นว่า the eye of protrude ก็คือตาถลนออกมาเลยนะครับ แล้วก็จะมี บริเวณหนังตานั้นจะบวม หนังตาจะบวมมาก มี hyperactive นะฮะทำคือแบบ active มากกว่าปกติ nervous ระบบประสาท แล้วก็ อาจจะมีการ insomnia ด้วย ซึมเศร้าได้ sweat excess ก็คือเหงื่อจะออกมาก นะต่อมไทรอยด์ก็จะโตได้บางคนนะ อันนี้เห็นต่อมไทรอยด์โตเลย และเป็นพิษด้วยคือมากเกินไป ไม่ใช่โตจากการที่ขาดไอโอดีน อันนี้โตจากต่อมไทรอยด์ทำงานมาก หลั่งฮอร์โมนออกมามาก นะครับ เกิดเนื่องจากต่อมใต้สมองส่วนหน้านั้นผิดปกตินะครับ ต่างกัน การรักษาต้องใช้ การกลืน การใช้รังสี กลืนไอโอดีน ธาตุ เกี่ยวกับ radioactive iodine ไอโอดีนที่ มีปฏิกิริยาช่วยเหมือนเป็น เขาเรียกว่า เป็นทางรังสีด้วยนะครับ นะเห็นไหมตาโปนออกมา บวม พวกนี้ก็จะเหนื่อยง่าย กิน นะ ร้อนขี้ร้อนหงุดหงิดใจสั่น หัวใจเต้นผิดปกติ ความดันอาจจะสูงนะครับหัวใจอาจจะเต้นเกิน100เลยนะครับ น่ากลัวนะครับทำให้เสียชีวิตได้เหมือนกันนะครับ ฮอร์โมนตัวที่2ต่อมความผิดปกติของ goiter ตัวที่ 2 คือ adenomatous goiter with hyperthyroidism เนื่องจากมาจากการที่ฮอร์โมนไทรอยด์นั้นมีมากกว่าปกติ เป็นอาการที่เกิดขึ้นหลังจากต่อมไทรอยด์โตแล้ว ทำให้มีอาการลักษณะเหมือนกับชนิดแรกแต่ตาไม่โปนและถลนออกมา Adenomatous goiter อันนี้ นะตาไม่โปนและไม่ถลน ทีนี้มาดูการควบคุมการหลั่งของไทรอกซิน ต่อมไทรอยด์นี้ถูกควบคุมโดย anterior lobe ของ pituitary gland ใช่ไหมก็คือ anterior pituitary gland นั่นเอง ซึ่งก็จะขับฮอร์โมน thyroid stimulating hormone หรือ TSH มาควบคุมการเจริญเติบโตของเซลล์และการหลั่งฮอร์โมน ดังนั้นการที่ฮอร์โมนไทรอกซินมากหรือน้อย นอกจากจะมีความผิดปกติของต่อมไทรอยด์โดยตรงแล้ว ยังเกิดขึ้นอยู่กับความผิดปกติของ pituitary หรือ anterior pituitary gland เดี๋ยวนี้ด้วยถูกไหมครับ การที่เราจะดูว่าร่างกายคนเรามีไทรอกซินมากหรือน้อย ก็สามารถรู้ได้จากการที่ตรวจหาไอโอดีนในเลือด ถ้ามีไอโอดีนในเลือดมาก ก็จะมีฮอร์โมนไทรอกซินมาก นะครับ ซึ่งปกติแล้วก็จะมี อยู่ที่ประมาณ 6 ไมโครกรัมเปอร์เซ็นต์นะครับ เราก็ต้องตรวจไอโอดีนในเลือดนะฮะ นะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขอจบการบรรยายเรื่องฮอร์โมนตอนที่ 2 ไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวเรามา ดูกันในเรื่องของต่อมพาราไทรอยด์อีกทีนะครับ สวัสดีครับ